คดีนี้จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อตำรวจรถหาย ใครมันกล้า
สวัสดีครับผมจ่าสิบตำรวจอรุณสิงห์มีผู้บังคับหมู่ฝ่ายสนับสนุน2ของบังคับการสนับสนุนกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนครับคดีก็วันหยุดยาว
พี่คนนี้เป็นตำรวจปกติขับรถกระบะครับแต่วันนี้หยุดยาวก็อยากจะขับเก๋งกลับบ้านต่างจังหวัดครับเลยไปเอารถแฟนมาขับนี่ขับมาตั้งครึ่งทางแล้วแวะปั๊มฉี่ซะหน่อย อะไร
ไม่มีรถกระบะเลยเฮ้ย รถกระบะข้าหาย
เฮ้ยไม่ได้หายแกไม่ได้เอารถกระบะมาแกเอารถเก๋งมาอยู่ข้างๆนั่นไงเฮ้ยไม่ต้องโทรไม่ต้องโทร
ตายแล้วตายแล้ว ต้องรีบโทรให้เพื่อนตำรวจ มาช่วยจับด่วนแล้ว รับสิวะเฮ้ย
เองไม่ต้องห่วงยังไงเราก็ตำรวจด้วยกันนี่ข้ากวเรียกเพื่อนตำรวจให้มาช่วยกันสกัดจับเต็มเลยนะ
จะสกัดอะไรเรา
เองไม่ต้องกังวลเองเข้าไปฉี่แป๊บเดียวมันไปไหนได้ไม่ไกลหรอก
เฮ้ยแล้วข้าจะได้รถคืนไหมวะเนี่ย
เองไม่ต้องกลัวนี่ข้าแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งอาสาแจ้งทุกหน่วยให้สกัดจับมันไปทั่วภูมิภาคทุกจังหวัดทุกอำเภอเขารู้เรื่องรถเองหายหมดแล้วตอนนี้เขาออกมาช่วยกันสกัดจับทุกจุดรับรองเพื่อนมันหนีไปไม่รอดแน่
โอ้โห วายนั่น โอ้โห โอ้ เฮ้ย ว้ายตายโหงตายชักใหญ่เลยงานนี้ใหญ่เลยอายใหญ่แล้วอายไปถึงระดับภูมิภาคเลยด้วยโอ้ยไม่อยากคิดขอย้ำแรงๆนะแกไม่ได้เอารถกระบะมา
เออ นั่นแหละขอบคุณมากนะเว้ย ร้อนว่ะอย่าเข้ามานะ
ไปไหนไปไหน
ขอไปพักร้อนในรถก่อนดีกว่า
ในรถเนี่ยไงรถอยู่เนี่ยเมื่อไหร่จะรู้วะเนี่ย
ดีนะเนี่ยที่เอาคันนี้มาแอร์เย็นเลย
เดี๋ยวก็ร้อนเดือดร้อนเนี่ย
ฮะ
นึกได้ละ
ตายแล้ว
ผมก็ว่างั้นแหละตายแน่
ได้ข่าวรถที่หายไปหรือยังเปลี่ยน
อุ้ยนี่ยังหาอยู่เลย
เพื่อน คือ
ยังไงยังไง
คือ
เฮ้ยเอ็งไม่ต้องห่วงยังไงเอ็งได้รถคืนแน่ๆ
เอ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นเพื่อน คือ <laughs> เพื่อนจะโกรธไหมว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ย <laughs> คือเราล้อเล่นอ่ะ
ฮะเอ็งว่าไงนะ
คือข้าลืมคือข้ารถอีกคันมารถกระบะข้าไม่ได้หายข้าไม่ได้เอามา
ฮะไอ้ตะไล แล้วที่ข้าแจ้งไปถึงไหนตอนไหนเนี่ยจะให้ข้าทำยังไงวะ
อ้าว
เพื่อนจะทำอะไรเนี่ยตามใจเพื่อนเลยนะเพื่อนไม่ขัด
เอาแล้วนี่เอ็งจะไปไหนเนี่ย
ไปแล้ว
ระดับภูมิภาคเลยน่ะเอาเว้ยเฮ้ยไปแล้ว
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็งจะให้ข้าทำไงวะเนี่ย
ทำไงไม่รู้อ่ะพี่ไม่รู้จริงๆผมจบเรื่องเลยละกันจบนะเพราะว่าผมไม่รู้จริงๆว่าจะทำยังไงดีอ่ะ
เปลี่ยนเอารถเก๋งของแฟนมาก็แวะปั๊มก็ไปทำรถส่วนตัวออกมาก็มองหารถไม่เจอเพราะว่ามองหารถกระบะที่เคยใช้นะครับก็ลืมว่ารถเก๋งมาก็ตกใจว่ารถหายก็เลยโทรแจ้งวิทยุกันนะครับก็เลยนึกขึ้นได้ <laughs> อ๋อเอารถเก๋งมาไม่เอารถกระบะมาขอโทษเขาไป
เรื่องนี้จบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเราเลย แค่เกิดกับเพื่อนเท่านั้นเอง
ขอขอบคุณจ่าสิบตำรวจอรุณสิงห์มีผู้บังคับหมู่ฝ่ายสนับสนุน2กองบังคับการสนับสนุนกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าของเรื่องลืมว่าขับรถเก๋งมา